เคาะลูกหนังกระจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited น่าจะเป็นสัปดาห์ที่แฟนผีนั้นลุ้นระทึกกันสุดๆเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการลุ้นแบบรายวันรายชั่วโมงรายสัปดาห์อะไรก็ว่ากันไปนะครับหลังจากที่ล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้มีการยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปิดเกมทาบ BenjaminSesko นะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขณะที่สื่อหลายสำนักนะครับก็ตีข่าวว่าแข้งไลป์ซิกนั้นก็มีใจนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลนะครับแม้ว่าจะไม่มีฟุตบอลทั่วยุโรปก็ตามแต่ส่วนค่าตัวนั้นอาจจะพุ่งไปแตะถึงหลัก แปดสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันครับแฟน ManUtd นะครับเตรียมเนื้อเต้นได้เลยนะครับหลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นั้นผู้สื่อข่าวชื่อดังนะครับก็ได้มีการออกมายืนยันนะครับผ่านทาง YouTube ของตัวเองเมื่อวานนี้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมที่จะเปิดเปิดฉากคว้าตัว BenjaminSesko นะครับแข่งกับทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ขณะที่สื่อเจ้าเจ้าเจ้าดังนะครับหลายๆเจ้าเนี่ยก็มีการระบุนะครับว่าทางฝั่งของทีกองหน้าของอาร์เบไลป์ซิกรายนี้นั้นกระหายที่จะย้ายมาค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลนั่นเองนะครับเซสโก้นะครับกองหน้าของอาร์เบไลป์ซิกนะครับกลับมามีกลับมาเป็นชื่อนะครับผมที่ถูกจับตามองเป็นอันดับต้นๆของตลาดลูกหนังอีกครั้งหนึ่งในซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่นิวคาสเซิลมีโอกาสที่จะเสียอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับผมที่มีใจให้กับลิเวอร์พูลซึ่งทำให้ทีมจากทีมจากเมืองผู้ดีทีมนี้นะครับที่อย่างนิวคาสเซิลเนี่ยก็แสดงความต้องการนะครับที่จะฉุดดาวยิงดาวยิงทีมชาติสโลวีเนียนะครับมาสวมบทบาทกองหน้าคนใหม่แทนนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับโรมาโน่ก็ได้มีการออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดฉากที่จะคว้าตัวเซสโก้นะครับแล้วเนื่องจากว่าพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากองหน้าตัวใหม่หลังจากคว้ามาเทสคุนยาแล้วก็ไบรอันเอมเบโมนะครับมาร่วมที่อามาทำหน้าที่เป็นตัวรุกสองข้างด้วยกันนั่นเองนะครับและก็นี่คือสิ่งที่ทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้มีการพูดไว้นั่นเองนะครับเมื่อวันอาทิตย์ต่อเนื่องจนถึงเช้าวันจันทร์ ManUtd ติดต่อไปทางหาแคมป์ของเชสโก้รอบใหม่ไม่ได้เป็นการติดต่อไปหานักเตะโดยตรงแต่เริ่มสนทนากับเอเย่นของนักเตะแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินสัญญาโปรเจกต์แล้วก็เรื่องของ วิสัยทัศน์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มขยับตัวแล้วนิวคาสเซิลนำเสนอโปรเจกต์ไปแล้วเช่นเดียวกันและก็เตรียมทำความต้องการทางเรื่องของการเงินที่เป็นการร้องขอของทางสโมสรต่อนั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่โรมาโน่นั้นได้มีการพูดไว้ใน YouTube ของตัวเองนั่นเองนะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับเชสโก้ที่ต่อกรณีของเชสโก้นะครับทางฝั่งของสื่ออย่าง ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับกล่าวอ้างว่าเขาสนใจที่จะร่วมมาเขาเรียกว่ามาร่วมทัพนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลแม้ว่าผีแดงจะไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปก็ตามในซีซั่นนี้นะครับแต่แต่ก็เช่นเดียวกับทางด้านของซาเฟอร์นะครับผู้สื่อข่าวชาว เยอรมันนะครับผมก็ได้มีการระบุว่าดาวยิงอาร์เบไลป์ซิกนั้นมีใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลนั่นเองนะครับส่วนสำหรับค่าตัวของดาวยิงรายนี้นะครับผมคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันบวกกับค่า add-on ที่ใกล้เคียงเม็ดเงินอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะครับซึ่งก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่า มีเรื่องของสัญญาลูกผู้ชายกับระหว่างเซสโก้กับทางฝั่งของอาร์เบไลซิกด้วยว่าถ้าหากว่ามีทีมที่ตัวเขาเองสนใจนั้นก็อาจจะมีการลดค่าตัวลงเป็นพิเศษเหลือที่ประมาณอยู่ที่ หกสิบ บวก สี่ นั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าณเวลานี้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เริ่มที่จะขยับแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นกองหน้าที่โอ้โหเป็นหนึ่งในเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ว่าได้นะครับดังนั้นแฟนผีก็ต้องรอดูนะครับว่าจะว่าสุดท้ายแล้วจะสมหวังหรือไม่ที่จะได้เห็น BenjaminSesko นั้นย้ายมาสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ